อันนี้ปากกาถือเลข
อ้าตัว
โอ้
เนี่ย
สวัสดีครับพี่น้องครับผมครับ
ค่ะ
น้องพี่นะครับผม <laughs> เลขอัน
โอ้มาอยู่พี่เอ้า
แม่นมาพี่
ป้าโทษ
เลขยาบ่ลูกหรือเลขปู่ก็
เหลือปัว
ที่ว่าน้องพี่ไป งานเพิ่นน่ะนะ
ครับ
งานศพเพิ่นนี่
โอ้
เต็มเต็มเลยนี่
ป้า
อันอูน้ำชัยกับสำนิดมันพารวยไปตามเนาะ
ครับ
ครับน้องพี่นี่แหละครับผม ถืออีกแล้วครับพี่น้อง67ครับผมเป็นเลข
ล่าง
อายุ ยายที่เพิ่นเสียชีวิต
โอ้ เลขยายเพิ่นเสียชีวิตอะนะ
ครับ โอ้น้องพี่
เขา
เผลอบ่ได้เด้อครับพี่น้องเลขน้องพี่นี่
เขาดีเนาะ
แม่น
โอ้เก่งเก่งเก่ง
เขา บ่
เก่งๆนี่ใส่เบิ่งหน้าคนเก่งกัน
เก่งๆครับ โอ้เนาะพี่
โอ้มืดมืดมืด
มืดหันหน้าไปทางพี่
หันหน้ามาทางนี้ลูก
ว่าเห็น
มาทางโต๊ะนี่ลูกมา
เพราะมันมืดครับนี่ครับนี่ครับ
นี่ครับผม เดี๋ยว
น้องพี่
จะมา บักหลามีหยังบอกกับพ่อใหญ่แม่ใหญ่บ่
มีครับ
ฮะ
ร่ำรวยทุกคนนะครับ
ครับ งวด
ถือเลขรู้
ครับผม
กินหมูกระทะได้หลายอะ
โอ้
<laughs> กินหมูกระทะ โอ้ยกินหมูกระทะหลายๆ
เก่งเก่งเก่งบักหลาโอ้ยบอกตัวไหนมาตัวนั้นเนาะ
เวลาเก่งครับอีหลีว่ะ
นี่ครับผม เด็กน้องพี่ 67
เด็กน้องพี่67อายุแม่
นี่เขียนว่า
ใหญ่เนาะเขียนอยู่ในหันเนาะแม่ใหญ่
ยายครับผม ครับ
ปูบ่ล่ะ
นั่นครับ
เพิ่นไปงาน
แต่เป็นปู
ถ้ามันแค่สวย
เดี๋ยวเพิ่นมาเมื่อสำลีเปิดช่องพอดีใหม่ๆ
ส่องพอดีเนาะ ครับนี่แหละครับผม เอาจังใดบักลาฝันดีหรือว่าเห็นเลขอยู่ใช้จังใดมาบอก พอเด้อครับผม
ครับ
บอกพอเก่ามาเชียร์พอสำลิด กับแม่น้ำเชียร์
สำลิด
กับ
กับแม่น้ำเสีย แม่น้ำเสียไปยืนอยู่
กับไอ้อูเนาะ
ไปยืนกับน้องพี่กันนะ
เฮียมันแตกเฮียแตก
แม่น้ำเสีย เฮียแตกเฮียแตนนะครับ
ป้า
ตัว
เก่งเก่งเก่งน้องพี่
โอ้เก่งเก่งเก่งน้องพี่
<laughs> ครับ
ป้าดบักหลาแม่ แก้มเหม็น
โปรดติดตาม
เออ
คลิปต่อไปนะครับเด้อ
เก่งเก่งเก่งอีหลีเก่งค่ะเก่งเนี่ย
ครับอัน สำเร็จมีเนี่ยพร้อมบ่
อันใดก็
ผู้ลึกลับไหม
แม่นผู้ลึกลับครับผู้ลึกลับอีกอันนึง
ผู้ลึกลับของสำเร็จที่ไปน้ำกันมื้อนั้นกับเขาแม่นบ่
ครับ เขา ผู้ลึกลับ
เขา
76ว่าซั่น
นี่เดี๋ยวปู่ให้ตัด
ตัดเด่นนะครับ
ลงมื้อนี้เด้อครับผมอันสำเร็จลงมื้อวานแต่ว่าเก่ามาเชียร์ลงมื้อนี้
ครับ
นี่ปู่ให้ตัดเล่นเนาะ
ตัดเด่น
ตัดเล่นบนล่าง
บนล่างนะครับผู้ลึกลับ
วิ่งเจ็ดมื้อนี้เพิ่นว่า
เพิ่นวิ่งเจ็ด
ได้ทั้งบนทั้งล่างเลยครับพี่น้อง ปู่ลึกลับ
ของ <coughs> นี่อันนึงเขาอยู่แต่ว่ามีคนคอมเมนต์เข้ามาว่าเห็นตัวนี้ล่ะ872
โอ้ พอประสิทธิ์ที่
ที่
สำเร็จไปเอาเลขภูมิเจ้าที่น้ำเพิ่นนั่นบ่
ครับครับ แม่นนี่นะ
เพิ่นเห็นเป็น
เพิ่นเขาเจ้า
สองติ
ที่ซูมให้เบิ่งบัดนี้เขาเจ้าคอมเมนต์มาว่า872 ว่าซั่น
โอ้พี่น้อง FC คอมเมนต์ใต้คลิป
ครับ
โอ
เพิ่นผู้นั้นก็สิถูกอ้ยู่ดอกครับเพิ่นสิถูกหลายอยู่เพราะว่าเพิ่นเน้น7เนาะพอประสิทธิ์เน้น7ให้จังใดก็
ถูก พ่อประสิทธิ์ โอ้ครับ
โปรดติดตามเพิ่นเด้อครับเด้อเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้อีก
สุดยอดเลย ครับ แต่ว่าผู้ลึกลับนี่เนาะเดี๋ยวจะไปตามต้องงวดให้ครับ
ครับ ตามต่องวดเพิ่นอยู่
นี่แหละครับผม
งวดสิมานี่ล่ะ
ลงมือเช้านี่ครับผม เอา
ลง
หลวงพี่ก็นั่งก็จอแหละครับผม
ใช่เลยเอ้าเมื่อยซั่นบ่
หมด
มันหอนนะ
คือว่าจั่งซั่น
หอนนะ
ฮ้อน
ฮ้อน
อ๋อ
ฮ้อนอีหลีมื้อนี้
หาแนวทางอยู่เด้อบักหลาเด้อ
หาแนวทางอีกแล้วงวดสิมานี่ เดี๋ยวบอก
ครับ
พ่อให้เด้อ
ก็มาเชียร์กะ
ครับ เลยฝาก
มีอยู่ครับพี่น้องเนาะ
กดไลค์กดแชร์ผมให้เด้อครับเด้อ
เลขมีที่มา ของ
ช่องทำดีพาด้วยครับผม
พอเซียนหนองคายครับพี่น้องครับผมเลขมีที่มาเพิ่น เลขวิ่งครับพี่น้องเนาะนี่ครับผม
นี่ก็ขอให้พี่น้อง
7เต็มๆเลยครับผมเพิ่นจับคู่ให้พร้อมครับ
ลำลำรวยรวย
เพิ่นจับคู่ให้พร้อมครับพี่น้องเนาะพอเซียนหนองคายครับผม
พี่ก็นั่ง
เต็มๆเลยครับพี่น้องครับ นี่เลขเพิ่นกับเข่าอยู่ครับผม ครับ6 7ครับพี่น้องเนาะพอเซียนหนองคาย สุดยอดครับผมแล้วก็ปู้ลึกลับครับพี่น้องที่เก่ามาเชียร์ได้ไปตามครับไปกราบปูหมู่บ้านนี่ครับผมครับ ครับพี่น้องครับ ดีใจครับพี่น้อง FC เด้อครับผมที่ได้โชคได้ลาภกับแนวทางที่เก่ามาเชียร์ หรือว่าน้ำเชียร์หรือว่าสำลิดพารวยอูน้ำเช่าอูน้ำชัยครับผมได้นำเสนอสู่พี่น้อง FC ครับเป็นโชคเป็นลาภกับพี่น้อง FC เด้อครับผมครับเดี๋ยวจะมา สรุปให้พี่น้อง FC อีกครั้งหนึ่งครับผม นี่แหละครับผม
ป้า ด
อาจารย์ซีเซียนครับผมเต็มเต็มเลยครับพี่น้อง เด่นล่าง3กับ7เน้น7จับคู่6 7 เน้นๆ
เอ้า อาจารย์ แถมบน
7
คือบ่เอาสองมาใส่นี่
อีกแล้วอีกแล้วอาจารย์เต็มเดี๋ยวอีกหนึ่งอีกแล้วเนาะ
เออ
โอ้คือยัง 4 5 0
ป้าดเหล็กลางเพิ่นแม่ตัวเน้นอีก
ครับเอาสู่กันต่อครับพี่น้อง
โอ
สุดยอดครับผม้ เสี้ยนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะที่พี่น้อง FC หลายท่านก็ รอคอยก็สมการรอคอยอีหลีครับผมก็คือ เลขของแม่ค้าครับผมกับพอชนินครับพี่น้องเพิ่นก็ ประกบคู่กันครับผมแม่ค้าที่เก่ามาเชียร์ได้ลงมือเมื่อวานครับผมยามมื้อแลงก็คือเพิ่นได้มา0กับ2ครับพี่น้องเนาะ0กับ2วันนี้เลขพอชนินมี6 7 8ครับผม ประกบคู่ให้พี่น้อง FC กับมี8228ครับผมครับนี่ก็ดีใจกับพี่น้อง FC เช่นเคยเด้อครับผมที่ สอบถามมาหลายอยู่ครับผมเมื่อวานนี่เลขแม่ค้า กับเลขของพอชนินครับผมเต็มเต็มครับพี่น้องเนาะ อีกอันนึงก็คือเลขของ พี่ต้อยครับผมพี่ต้อยกับพี่ประกายครับพี่น้องเนาะครับเพิ่นก็กอดข้อกันมาเลยครับผมจับคู่มารู้สึกว่าจะเป็น งวดที่หาเลยครับผมที่มีพี่น้อง FC คอมเมนต์ว่าให้จับคู่ประกบให้เบิ่งแน่ครับผมครับน้ำเชียร์กับเก่ามาเชียร์ก็เฮ็ดมา2งวดแล้วครับพี่น้องครับผม งวดที่ผ่านมากับเขาครับพี่น้องครับผม53 35 งวดนี้ก็เข้าครับพี่น้อง8228ครับแต่ว่าเก่ามาเชียร์ก็บ่ได้ซื้อแล้วครับผมก็เห็นว่าเป็นเลข ติดดับพอสำเนียงครับพี่น้องเนาะเป็นตาเสียดายครับผมครับบ่ได้ติดไว้จักหน่อยครับผม8228เลยครับผมเลขพี่ต้อยกับเลขของพี่ประกายกอดข้อกันจับคู่กันคือเก่าแล้วครับผมคือจังเคยเห็น ให้พี่น้อง FC เห็นครับ เอาดีใจกับพี่น้อง FC เด้อครับผมครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งครับพี่น้องเนาะ เลข เด่นอาจารย์พานทองครับผม678กับมาอีหลีครับผมมาอีกแล้วครับผมหวยว่าหัน3 4 5กอดข้อกันมาเลยงวดนี้ก็มาเป็นคู่ทางครับผม678มาเป็นคู่ทางครับ ครับ เอาจังใดก็มาสู่กันต่อครับพี่น้องเนาะดีใจกับพี่น้อง FC เด้อครับผมที่ได้โชคได้ลาภกับแนวทางที่เก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ได้นำเสนอครับผมครับ งวดนี้ บ่ได้แล้วครับผมครับ บ่ได้เลยครับพี่น้องเนาะงวดนี้ ครับซื้อ67บนไปออกล่างอีกครับผมครับเพราะว่า เก่งเลขกับน้ำเชียร์ที่ว่าเลข3สำนักชนกันนะครับพี่น้องเนาะครับ น้ำเชียร์ได้6กับ7ครับผมที่เป็นตัวเด่นครับ ก็เลยซื้อ6 7บนครับผม ก็ไปลงล่างครับ แล้วก็มีหลายสำนักอยู่ครับพี่น้องเนาะที่น้ำเชียร์เอามา ให้พี่น้องพี่ได้เห็นกับเขาอยู่ครับผมแล้วก็ ที่เห็นนะครับพี่น้องเนาะก็คือน้องพี่ครับน้องพี่ก็ น่ารักครับผม เลขกับเขาครับน้องพี่ไปเขาอายุ ของ ปู่ที่เพิ่นเสียชีวิตไปครับผมน้องพี่ไปงาน ก็เลยเอาเลขมาฝากครับผม อายุเพิ่น67เอาครับพี่น้องเดี๋ยวเก่ามาเชียร์จะมาสรุปให้เบิ่งอีกครั้งหนึ่งเด้อครับผมแนวทางตัวเลขที่ได้นำเสนอสู่พี่น้อง FC ครับผมครับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องเนาะพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ